จากพลังแห่งศรัทธาที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษ จากรุ่นสู่รุ่นต่อๆมา สร้างสรรค์ผืนผ้าให้มีชีวิต และนี่อาจกล่าวได้ว่าเป็นผ้าผืนเดียวในโลก ผ้ากะเหรี่ยงทอมือ ณ ผืนป่าชายแดนหมู่บ้านเลอตอ ตำบลแม่ตื่น อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก ที่ทำมาจากธรรมชาติ ไม่พึ่งพาเทคโนโลยีแต่อย่างใด เพราะนั่นคือมนต์เสน่ห์ของผืนผ้าแห่งขุนเขา หมู่บ้านเลอตอ ตำบลแม่ตื่น อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก ตั้งอยู่บนพื้นที่ภูเขาสูงสลับซับซ้อน มีความสูงเฉลี่ยบริเวณกลางหมู่บ้าน ความสูง 900 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง ซึ่งอยู่ห่างไกลและทุรกันดาร เป็นหมู่บ้านของชาวเขาเผ่าปกากยอ ที่มีฐานะยากจน ซึ่งในแต่ละปีจะมีฝิ่นถูกผลิตออกจากพื้นที่แห่งนี้เป็นจำนวนมาก ต่อมาในพุทธศักราช 2559 มูลนิธิโครงการหลวงจึงเข้าไปพัฒนาชุมชนเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงก่อตั้งมูลนิธิโครงการหลวงโดยเริ่มดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแก่โครงการหลวงคือการพัฒนาชีวิตและความเป็นอยู่ของชาวเขาลดการปลูกฝิ่นและฟื้นฟูป่าต้นน้ำลำธารโดยเจ้าหน้าที่มูลนิธิโครงการหลวงได้เข้าไปสำรวจและปรึกษาหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยทางกองทัพภาคที่ 3 ร่วมกับกอรมน.ภาค 3 ได้ขับเคลื่อนแนวทางการดำเนินงานในรูปแบบของการประสานความร่วมมือสร้างการมีส่วนร่วมให้เกิดขึ้นทั้งภาครัฐเอกชนและประชาชนในการผลักดันให้มีการดำเนินงานพัฒนาในด้านต่างๆจนกระทั่งก่อตั้งเป็นศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ
ถ้ามุมมองผมเนี่ยถือว่ามันเป็นความโชคดีของชาวบ้านเลอตอนะครับ ก็คือพอโครงการหลวงมาปุ๊บเนี่ยมันก็มีหลายหน่วยงาน เกือบทุกหน่วยงานเนี่ยเข้ามา support เข้ามาช่วย คือความโชคดีอย่างผมไปที่อื่นเนี่ยเขาว่าชื่อเป็นเลอตอเลอตอมันเกือบคนรู้จักเกือบหมด ถ้าตอนนี้ผมไปข้างล่างเนี่ยถ้าเขาจะถามว่าเอ๊ะ น้องอยู่ไหนผมก็บอกว่าอยู่เลอตอเนี่ยคือเขารู้จักหมด
ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอเป็นศูนย์ลำดับที่ 39 ของมูลนิธิโครงการหลวง โดยเริ่มดำเนินงานตามรูปแบบและแนวทางโครงการหลวงโมเดล ซึ่งได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อแก้ปัญหาการปลูกฝิ่น ความยากจน รวมทั้งการเพิ่มพื้นที่สีเขียวทั้งนี้มีการวางแผนการใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการและถูกต้องตามกฎหมาย เนื้อที่รวม 126,569 ไร่ 1 งาน 56 ตารางวา ซึ่งแบ่งเป็นพื้นที่คงสภาพป่ากว่า 70,000 ไร่ หรือคิดเป็นร้อยละ 67 ของพื้นที่ ส่วนที่เหลือจะเป็นพื้นที่ใช้ประโยชน์ ได้แก่ แปลงเกษตรกรที่อยู่อาศัยของราษฎร รวมทั้งการปรับปรุงเส้นทางคมนาคม ไฟฟ้า ระบบชลประทาน และพัฒนาที่ดินเพื่อการเกษตร พร้อมทั้งดำเนินภารกิจด้านการสร้างอาชีพทดแทน และส่งเสริมการผลิตพืชปลอดภัยให้กับเกษตรกร
เดินเตด้าเลยญาเนี่ยได้มาใจเดี๋ยวไปถึงมาว่าบ้านเนาะ เลยญาจะสตรอเบอรี่เนาะเป็นหน้าหูปะเตแล้วเลยปะเนี่ยทอดตุ้งอะไรกินแม่เนาะ เดี๋ยวปะมาสตรอเบอรี่เลยมาโรงงานสตรอเบอรี่เนาะ เดี๋ยวเป็นหน้าหูทำมาเราค่ะเนี่ยเดี๋ยวจะปาได้ให้เราตามมาเดี๋ยวปุ๊บปสู้อาเจปะอ้ออาเจเนาะเพราะว่าตะก่อมีปสู้ตะก่อมีเลยญาเป็นหน้าหูว่าใช่มาแล้วเนาะอีปมาว่าก่อมีหรอ มาว่าเจมาคือจะเนี่ยเนาะโคการเราแต่เฮดว่าเนาะอีเดี๋ยวจะชั่วโมงตัดวันยาดิสอเลยบ้านปตาบุเนาะโอ้คือเลย คือจะพาโดเนาะเป็นเนี่ยว่าโคการเราเฮเรามาแล้วไปฮีเนาะ เดี๋ยวระยะเนี่ยโคการเราเป็นนักหูเรือเฮเนาะ อีเดี๋ยวค่ะเฮเราไปฮีภาษาคือโดกเตอร์เฮเราไปตาผีดามา ประมาณไม่เหมือนเลยไปจ้าแต่เป็นเนี่ยเจเจเจเนาะระยะประมาณเจ มาคือเนี่ยเดี๋ยวเป็นเนี่ยเจบ่เนาะ ค่ะเดี๋ยวโคการเราเฮเราเนี่ยเฮอาเก็บหรือมันยอดอดูอย่างเนาะเฮมิอูเฮปอยคี มันเนี่ยเดี๋ยวตอนแล้วมิอูเนี่ยโคการเราไม่ตลอดเนี่ยแต่ข้าเนี่ยเลยแต่จนเนี่ยเลยไปเป็นเนี่ยบ้านเนาะ อีเดี๋ยวโคกเราเราเดี๋ยวไม่อูให้ปอแวคีเกลียวเป็นเนบาลาเกเนาะ โคกเราไม่ตลอดเนี่ยเกลียวเนี่ย จะจนยาเลยปกันเนี่ยเป็นเนบาเกใจบ้านเนาะภาษาคือเราก็เตเนาะปะเลยตาบูเนี่ยโอ้คือเลยเพื่อจะปาผ่านโดภาษาคือเราก็เต ไม่เหมือนเลยจ้าเนี่ยเดี๋ยวต่อ เป็นมาถ้าใจทอบทอเย็นเนาะไม่ดอกบักคือเลยจ้าไม่คือเลยจ้าเป็นเนี่ยจะเจ๊เจ๊ปสุดาอาวอเดและอามีเป็นเนบาโดบอเนี่ยเชียว แต่ไม่เลย อะไรแต่บ้ามาจะทอบเดไปเจเดพี่ออพี่ออเดโอ้ไปเจ๊เจ๊ทอบ <laughs> อาบายอดด้วยหน่อยเต้จะนี่แหละ อ่ะท่อนเลยเนี่ยอ๋อมาเตะละ มาเตะเตะเตะเจ๊เนี่ย
และนี่คือวาทีประวัติพงศกร สมาชิกรุ่นที่ 1 ของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ ที่มีความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ในการได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชน พร้อมทั้งยังเป็นต้นแบบให้เกษตรกรรายอื่นๆ ได้เห็นถึงผลสำเร็จของการทำการเกษตรอย่างยั่งยืน จากจุดเล็กๆ เพื่อเป็นตัวอย่างที่มีเพียงเกษตรกรเริ่มแรกเพียง 10 ราย ได้ขยายออกไปปัจจุบันนี้มีจำนวนเกษตรกรเข้าร่วมโครงการกว่า 130 ราย โดยพืชที่สร้างอาชีพสำคัญ ได้แก่เสาวรส สตรอเบอรี่ เกปกูดเบอรี่ และพืชผักชนิดอื่นๆ อีกมากมาย ซึ่งช่วยให้เกษตรกรมีรายได้เฉลี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 20,000 บาทต่อปี
ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยก็เหมือนกับว่าสิ่งที่เราทำเมื่อก่อนเนี่ยถามว่า อย่ายกตัวอย่างไอ้ เรื่องการปลูกพืชผิดกฎหมายมันเหมือนกับว่ามันก็เป็นรายได้แต่ว่ามันเราเหมือนตัวตนเราอยู่ในสังคมไม่ได้ แต่ว่าพอเราปรับคือพอเรากลับมาปลูกพืชที่ถูกกฎหมายคือเราถึงแม้เราอาจจะมีเงินน้อยแต่ว่าเราอยู่แบบสง่างามนะครับ มันก็เปลี่ยนวิธีมุมมอง ครับชีวิตนะแล้วก็มายั่งยืนด้วยตอนนี้เราก็มีป่าชุมชนที่อีกฝั่งหนึ่งประมาณ250 ไร่ก็มีเพิ่มที่ว่าเนี่ยที่อีกด้านบนเนี่ยจะเป็นป่าต้นน้ำคือเรามีตกลงกันว่า โซนด้านบนเนี่ยตอนนี้เราจะไม่ให้ใครแตะต้อง ก็คือเราจะไปอนุรักษ์ไปป่าต้นน้ำ
เลยญาเลยไปที่เล็กแล้วแค่เลยก็เลยช่วยเราตอนนี้
เมื่อก่อนนี่แม่บอก เวลาไปโรงพยาบาลถนนไม่ดีไม่มีตังไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ คนไข้ก็แบบตายกลางทางก็มีแบบนี้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวนี้นี่คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นมากเลยค่ะถนนหนทางมีไฟฟ้าใช้อย่างเงี้ยค่ะ
ตลอดระยะเวลาของการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนำมาสู่ผลลัพธ์ของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญและดำเนินงานมุ่งสู่เป้าหมายสำคัญตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นอกจากนี้ยังเป็นพื้นที่ตัวอย่างที่คนสามารถอยู่ร่วมกับป่าอย่างยั่งยืนด้วยการจัดระเบียบการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยการประสานความร่วมมือของภาครัฐที่เกี่ยวข้องโดยแยกส่วนที่เป็นป่าและพื้นที่เพาะปลูกออกจากกันอีกทั้งยังสามารถฟื้นฟูป่าส่วนที่เสื่อมโทรมด้วยการส่งเสริมการปลูกป่าชุมชนตามแนวพระราชดำริป่า3อย่างประโยชน์4อย่างตลอดจนพัฒนาและส่งเสริมการรวมกลุ่มของเยาวชนกลุ่มสตรีในพื้นที่เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งโดยเกิดจากการร่วมบูรณาการระหว่างกอรมน.ภาค 3 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกลุ่มหัตถกรรมผ้าทอมือที่เปลี่ยนจากสีเคมีมาเป็นการย้อมสีธรรมชาติที่ได้จากพืชในท้องถิ่นรวมถึงการแปรรูปผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตทางการเกษตร
ผมก็ต้อง กราบขอบพระคุณที่ว่าท่านทรง ไม่ทอดทิ้งพวก ผมถ้าผมก็คือปากกยออย่างผมนะครับผมถึงแม้ผมจะอยู่ในป่าในเขา ถ้าก็ ห่วงใยดูแล
เดซาโอ้ดกเตเดตอจะชมมมาดจปาคือจปาเนี่ยเนาะมาดตาบุกันก็โอ้คือเดปัญญาเลยแล้วตอนนี้อาจจะพาจิลิเบลนี่เบลเบลจบเลยค่ะเลยค่ะตาบุคือเนาะตาบุไม่ได้คืออันมาดชมเนี่ยอาจจะเฮตเซมาตาลอพีเนาะปัญญาฮีละก็คือเนี่ยพาโอโบนะเกนะสะเราตาบัจเจนโอ้ดันเทว่าบ้านเนาะเวฮีเนี่ยพาจิญาเฮกจะปาปัญญาฮีดอดูญาเดเป็นเทว่าเดภาษาคือดกเตอร์บ้านเนาะ
ขอบคุณโครงการหลวงค่ะที่เข้ามา ในพื้นที่นะคะแล้วก็ มาส่งเสริมอาชีพให้เราแบบความเป็นอยู่ดีขึ้นค่ะ
แล้วก็มีรายได้ด้วยค่ะ
ณ วันนี้โครงการหลวงเลอตอเป็นโครงการหลวงลำดับแรกของในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่มีผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรม จากพระราชปณิธานในการสืบสาน รักษา ต่อยอดงานของมูลนิธิโครงการหลวงของล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของพสกนิกรชาวไทย และด้วยความมุ่งมั่นของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หรือ กอรมน. ที่มีบทบาทสำคัญในการต่อสู้กับทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นของประชาชนในทุกพื้นที่ โดยเปลี่ยนจากยุทธวิธีการใช้อาวุธ สู่ยุทธศาสตร์แห่งการพัฒนา ด้วยการขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ให้กระจายตัวไปทั่วทั้งประเทศ อันจะนำมาซึ่งความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนให้กับประเทศชาติในอนาคต กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กอรมน. กอรมน. เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส www.isoc.go.th รับแจ้งเหตุความมั่นคง โทรสายด่วน 1374